อันนี้จะมาลองระบบ กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองถอยจอดขนาบข้างนะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้ก็ดูผ่านตัวเครื่องเล่นเลยไม่ต้องดูผ่านกระจกแล้ว เราสามารถวัดระยะได้เลยนะครับดูอย่างด้านข้างนะฝั่งซ้ายก็ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองลดกระจกไปดูที่เราจอดวัดผ่านกล้อง นี่ครับผมกล้องคมชัดมากนะครับเดี๋ยวลองไปดูผ่าน ข้างๆกันนะครับ นี่นะครับผมพอดีเลย นี่ครับข้อดีของกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถอยออกถอยเข้าดูนะครับ เนี่ยครับเวลาเราถอยหลังก็มองกล้องจากด้านหลังนะครับ เวลาที่เราจะออกไป ด้านขวานะครับเนี่ยเราก็จะมองด้านข้างได้เลยนะครับ นี่ครับผม สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมมองได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหลังมองได้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็กล้องคมชัดมากนะครับผมสามารถดูได้สบายๆเลยนะครับไว้ใจได้เลยครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับผมตาม ตามไฟเลี้ยวเลยนะครับผมกล้องก็จะขึ้นตามนะครับ เนี่ยครับผมประโยชน์ของกล้องสามร้อยหกสิบองศาทำให้เราขับรถได้ปลอดภัยแล้วก็กะระยะได้ดีขึ้นนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปดีๆนะครับผมสวัสดีครับ